ที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับแตกเพียงแค่1ตัวต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้จริงๆครับแต่ในบ้านของลุงหนวด GoalGoalGoa เนี่ย มันยังกลมกล่อมอิ่มแป้แตกสนั่นลั่นทุ่งอยู่เหมือนเดิมครับถือว่าเป็นการชดเชยแล้วกันครับสำหรับใครที่ผิดหวังหน้าช่องนะครับเรียนเชิญครับเข้าไปได้ที่ใต้โปรครับของดียังมีอยู่ในนั้นครับถึงแม้ว่าหน้าช่องมันอาจจะเละไปสักนิดนึงนะครับแล้ววันนี้ขออนุญาตแก้ตัวให้ใหม่เลยครับ4คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันครับระหว่างด้านยูนิโอนเบอร์ลินครับเปิดบ้านเจอนั่นกลัดบัคครับในเวลา 1:30 ครับโดยผลงานของยูนิโอนเบอร์ลินและทางด้านกลัดบัคครับผลงานของทั้ง2ทีมนี้ไม่ค่อยดีครับฟอร์มยังไม่นิ่งด้วยกันทั้งคู่ครับโดยผลงานของยูนิโอนเบอร์ลินครับ5เกมที่ผ่านมาชนะ2แพ้2เสมอ1ครับส่วนด้านกลัดบัคครับ5เกมที่ผ่านมาชนะได้แค่เกมเดียวนอกนั้นเสมอ2แพ้2ครับและย้อนสถิติไปเกมที่แล้วครับที่เจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางด้านยูนิโอนเบอร์ลินครับเปิดบ้านแบบนี้แหละครับแพ้ต่อทางด้านกลัดบัคไป1-2ครับและผลงานโดยรวมนะครับเมื่อไปเช็คเนี่ยผลงานของทั้ง2ทีมค่อนข้างสูสีครับเวลาเจอกันและเมื่อไปดูสถิติในบ้านของยูนิโอนเบอร์ลินครับ3เกมที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มคงที่จริงๆครับชนะ1เสมอ1และแพ้1ครับส่วนด้านกลัดบัคครับเล่นนอกบ้านยังไม่ชนะใครเลย2เกมที่ผ่านมาแพ้1เสมอ1ครับวันนี้เพดานไม่แปลกใจนะครับให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นเพราะว่าผลงานของทั้ง2ทีมไม่ดีจริงแต่วันนี้ครับถ้าเลือกได้สักหนึ่งทีมขอให้มองไปที่ยูนิโอนเบอร์ลินครับเล่นในถิ่นตัวเองเสียงเชียร์มีผลครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่2ครับเป็นลีกไอร์แลนด์ครับระหว่างนั่นกันเวยูไนเต็ดเจอนั่นโบฮีเมียนครับในเวลา 1:45ครับโดยผลงานของกันเวยูไนเต็ดครับตลอด5เกมที่ผ่านมาครับชนะเพียงแค่เกมเดียวนอกนั้นเสมอ2แพ้2ครับส่วนด้านโบฮีเมียนครับฟอร์มค่อนข้างสวิงแต่อาจจะดีกว่าทางด้านเจ้าถิ่นอย่างกันเวนิดหน่อยครับโดยชนะ2แพ้2เสมอ1คู่นี้จะคล้ายๆคู่ที่แล้วครับผลงานของทั้ง2ทีมไม่ดีด้วยทั้งคู่เพดานก็ให้มาเหมือนอีกให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นครับโดยสถิติเกมล่าสุดนะครับเป็นทางด้านโบฮีเมียนครับเปิดบ้านชนะกันเวยูไนเต็ดไป3-0และหากย้อนไปฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางด้านโบฮีเมียนเนี่ยที่ชนะทั้งไปและกลับครับวันนี้กลับมาเจอกันเนี่ยสำหรับมุมมองลุงครับลุงมองว่าโบฮีเมียนไปได้ครับด้วยเพดานที่ให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นแบบนี้ลุงมองว่าคู่นี้โบฮีเมียนดูดีกว่าถึงแม้ว่าฟอร์มเนี่ยจะค่อนข้างสวิงด้วยกันทั้งคู่แต่วันนี้ครับถ้าเช็คสถิติดูรูปแบบการเล่นเกมรุกโบฮีเมียนยังดูดีกว่าเล็กน้อยครับและมองว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมที่เสียประตูง่ายลุงเลยให้ไปอีก choice หนึ่งครับลุงมองว่าโบฮีเมียนกับกันเวเนี่ยน่าจะซัดกันเยอะอยู่เพราะนั้นจัดได้จัดทั้ง2 choice ครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่3ครับยังอยู่ในลีกไอร์แลนด์ครับระหว่างทางด้านเซนต์แพทริกครับเจอนั่นแชมร็อกโรเวอร์ครับในเวลา 1:45ครับโดยผลงานของเซนต์แพทริกครับตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะ2แพ้2และเสมอ1ครับส่วนด้านแชมร็อกโรเวอร์ทีมจ่าฝูงของลีกไอร์แลนด์ตอนนี้นะครับผลงานของเขาไม่ออกเสมอเลยใน5เกมที่ผ่านมาชนะ3แพ้2ครับแต่ก็ยังมีการแพ้โดยเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาครับแต่หากย้อนไปดูสถิติในช่วงนี้ครับแชมร็อกโรเวอร์เมื่อเจอเซนต์แพทริกครับลุงมองว่าแชมร็อกโรเวอร์เนี่ยแข็งแกร่งจริงๆครับไม่อย่างนั้นเขาอยู่อันดับ1ไม่ได้ แต่ทางด้านเซนต์แพทริกผลงานในเกมล่าสุดเพิ่งเก็บชัยชนะมาได้แบบสวยสดงดงามครับ4-0ลุงมองว่าเกมนี้น่าจะสู้กันสนุกแถมวันนี้เล่นในบ้านของเซนต์แพทริกเพดานก็ให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นอีกแล้วครับคู่นี้น่าจะสูสีในเวลาน่าจะสู้กันมันครับแต่สำหรับมุมมองลุงยังมองว่าจ่าฝูงอย่างแชมร็อกโรเวอร์เอาตัวรอดได้และคู่นี้เพิ่มไปให้อีก choice หนึ่งครับลุงมองว่าเซนต์แพทริกไม่ได้ขี้เหร่และแชมร็อกโรเวอร์การทำประตูก็มีประสิทธิภาพเพราะนั้นคู่นี้ดูแล้วน่าจะซัดกันเยอะเพราะนั้นจัดได้จัดทั้ง2 choice ครับพี่น้องต่อที่คู่ที่4คู่สุดท้ายครับเป็นบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพครับระหว่างนั้นมิดเดิลสโบครับเจอนั่นอิปสวิชทาวน์ครับในเวลา 2:00 ครับผลงานของมิดเดิลสโบครับตลอด5เกมที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวครับนอกนั้นเสมอ3แพ้1และเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้มาด้วยครับแต่ทางด้านอิปสวิชทาวน์ผู้มาเยือนครับผลงานในช่วงนี้แข็งแกร่งจริงๆครับ5เกมที่ผ่านมาชนะ3เสมอ2ไร้พ่ายครับตลอด5เกมแต่ผลงานการเล่นในบ้านของมิดเดิลโบครับ4เกมที่ผ่านมาผลงานดีครับชนะ3เสมอ1และยังไม่แพ้ใครในบ้านตัวเองครับแต่ทางด้านอิปสวิชทาวน์ที่ฟอร์มดีแบบนี้ครับเล่นนอกบ้านมา3เกมเนี่ยเสมอไป2และแพ้1ครับวันนี้มาเจอกันน่าจะสู้กันสนุกแน่นอนครับแต่เพดานก็ให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นอีกแล้วครับสำหรับมุมมองลุงครับถ้าวัดตามฟอร์มตอนนี้ครับต้องมองไปที่อิปสวิชทาวน์แต่ถ้ามองความเป็นเจ้าบ้านเนี่ยจัดมิดเดิลโบได้แล้วแต่ท่านผู้ชมแต่ในมุมมองลุงครับลุงมองว่าตอนนี้ครับขุมกำลังเกมรุกเกมรับหรืออะไรพวกนี้อิปสวิชทาวน์กำลังมั่นใจถึงแม้วันนี้ต้องมาเยือนเขาก็จริงครับแต่ลุงมองว่า1ลูกเฉือนๆน่าจะมีให้เห็นเพราะนั้นคู่นี้จะไปทางด้านอิปสวิชทาวน์ได้ครับพี่น้องจบลงมากับ4คู่โดนใจประจำวันนี้ครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้อย่ารอแต่หน้าช่องเผื่อมันจะอาจจะเละเทะอีกก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเข้าไปได้ที่ใต้โปรครับของดีมีเพียบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง